เฮ้ยเพื่อนกันให้เลย
ไหนเอามาดูซิเอาไปแจ้งคุณครูสิ ไม่ใช่เงินของเราเอาไปแจ้งคุณครูสิ
เราเก็บได้มันก็ต้องเป็นของเราสิ
ไปซื้อขนม
เราจะไปเติมเกม
ไม่ได้ ถ้าไม่เอาไปแจ้งครูเราไม่เล่นด้วยนะ
เราไม่เล่นก็ไม่เล่นสิ
ออมสินเป็นอะไรเหรอ
ตังเราหายแม่ให้มาออมเมื่อเช้า
หายตรงไหนเหรอ
ไม่รู้
เป็นไรไม่เป็นไรเดี๋ยวเราช่วยหา ไม่เป็นไรนะ เดี๋ยวเราไปแจ้งครูให้
มีอะไรกันคะ
ตังหนูหายค่ะ
วันนี้เหรอคะ
ใช่ค่ะ
อ๋อ เดี๋ยววันนี้ยังไม่มีใครมาแจ้งครูนะว่าเก็บเงินได้ เดี๋ยวถ้ามีใครมาแจ้งก่อนเดี๋ยวครูจะประกาศนะคะ
ขอบคุณค่ะ
จ้า ไปเรียนก่อน
เฮ้ยเพื่อนวันนี้โคตรโชคดีเลยว่ะได้ตังค์ไปซื้อขนมด้วยว่ะ
เพื่อนวันนี้เราก็ได้ตังค์ไปซื้อเติมเกมด้วยว่ะ โชคดีโคตรๆเลยด้วยนะ
ใช่เนาะ
เฮ้ยเอาไปคืนเขาเถอะไม่ใช่ของเรา
ไปให้คืนใครล่ะ
เอาไปให้คุณครูสิ
ไม่
ถ้าไม่เอาไปคืนครูเราไม่เล่นด้วยนะ
ก็ช่าง
เราจะทำยังไงดีวะ ไปบอกคุณครูสิ
มีอะไรกันเหรอครับ
คุณปอเต้กับคุณครูเต้เก็บเงินได้40 บาทแล้วเขาไม่เอามาให้ครูครับ
วันนี้เหรอคะ
ผมพยายามบอกเขาแล้วแต่เขาก็ไม่เอามาให้ครู
โอ้เขาจะเก็บไว้เองเลย
ใช่
เขาทำไม่ถูกนะแบบเนี้ย ไปเรียกเพื่อนมาหาคุณครู ไหนเล่าให้ครูฟังที่ใครเก็บเงินได้วันนี้ เก็บเงินได้เท่าไหร่คะ
40
เก็บได้ที่ไหน
เก็บได้ตรงนู้น
แล้วไม่เอามาแจ้งครูเหรอ
ไม่หนูจะไปซื้อขนม
หนูจะเอาไปเติมเกม
จะไปเติมเกม เอ๊ะไม่ใช่เงินตัวเองนี่นะ แล้วคิดว่าตัวเองทำถูกไหมลูก
มาก
เพื่อนคนที่เขาทำเงินหายเขาก็อยากได้คืน แล้วเพื่อนเขาจะเสียดายไหม คนที่เขาทำเงินหายจะเสียดายไหม แล้วทำยังไงทีนี้ เรายังอยากจะเอาไปซื้อขนมอยู่ไหม หรือจะเอาไปคืนเพื่อน
ฝากไว้ที่ครู
เอาฝากไว้ที่ครูก่อนใช่ไหมเดี๋ยวครูจะตามหาคนที่เขาทำเงินหายใช่ไหมคะ
ค่ะ
โอเคไหม มาฝากไว้ที่คุณครูก่อนเดี๋ยวครูจะประกาศหาเพื่อน ที่ทำหายเนาะ
ทำอะไรอ่ะ
ออมสิน
คะ
จะพากันไปไหน
ไปเข้าห้องน้ำค่ะ
เหรอพอดีเมื่อเช้าเนี่ยปูเต้กับปอเต้เขามาแจ้งครูว่าเขาเก็บเงินได้ เธอทำหายกี่บาทนะเมื่อเช้าเนี่ย
40 บาทค่ะ
40 บาทงั้นน้องเอ๋ยไปเรียกปูเต้ปอเต้พัตเตอร์แล้วก็ต้นคูณมาหาครูไป
ค่ะ
ปูเต้ปอเต้พอดีพวกหนูเก็บเงินได้และเอามาคืนแจ้งไว้ที่คุณครูเนี่ย40 บาท วันนี้ครูจะให้มอบคืนให้เจ้าของเขานะ มอบคืนให้ออมสิน
ขอบคุณนะ ไม่เป็นไร
หาเจอและผู้ที่มีจิตใจดีงามนำเงินส่งคืนให้เจ้าของเขาเราให้กำลังใจผู้ที่มีจิตใจดีงามหน่อยเราหาเจอแล้ววันนี้ลงมือด้วยหน่อย ขอบคุณครับโอเคค่ะ